ก็โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ปูปั๊มอ่า Robux นะครับผม ซึ่งได้จริงใช้ได้จริงนะครับ อืม นะให้ทำกดอ่า buy Robux ตรงนี้ครับผม กดไปก่อนขั้นแรกนะ ครับ จากนั้นให้ทำการเนี่ยเปลี่ยนอ่า เปลี่ยนจากนั้นให้ลากอ่า ลากคุมได้ไหม อ่ะลากคุมไม่ได้ เอาเป็นว่ามันลากคุมไม่ได้นะครับ ก็ อ่า ทำนึงนะ ให้เปลี่ยนตรงนี้อ่ะให้มา respect ตรงนี้ครับผม จากนั้นรอมันขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ในเมื่อที่มัน respect เรียบร้อยแล้วผมก็ มันจะขึ้นมาประมาณนี้ ให้ทำการคลิกขวาผมตรง สี่ร้อย เนาะ กดตรง edit ครับผม เปลี่ยนจากตรง สี่ร้อย ตรงเนี้ย เป็น อ่า ฟรี ปึ๊บ อ่ะ เป็นฟรี ตรงนี้นะครับ ให้ เอา อ่า respect ไป นะครับ ให้เปลี่ยนจากตรงนี้ ตรงนี้เป็น F R E E ฟรีนั่นเอง อ่า เขียนผิด เขียนผิด ปึ๊บ ตรงนี้ให้มาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนมา มาเป็น อ่า ปึ๊บ นะครับ กด enter ไปหนึ่งทีครับผม ก็กด เอฟ สอง ปิดไป นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ ได้ละ นะครับ ซื้อฟรีนะครับ ให้ทำการกดที่ Other ครับผม แล้วกด continue ครับ เมื่อเรากด continue เสร็จ มันก็จะกลับเด้งกลับไปที่หน้าเกมนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวทำอะไรให้เสร็จก่อนนะครับผม นะฮะ มันก็จะเด้งลงไป ตอนที่คุณทำการอันนี้นะครับ มัน มันจะกด continue เสร็จปุ๊บ มันจะเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับผม ให้เราเลื่อนขึ้นมาครับ ให้เราสังเกตที่ตรง Robux ครับผมนี่ เห็นไหม เห็นไหม Robux ได้ฟรีครับ อันนี้พูดจริงได้ฟรีจริงๆนะครับผม แล้วก็มาอัพเลเวลนะครับ เป็นไม่รู้ใช่เลเวลเปล่า อ่า แต่ก็ต้องทำ ทำ ทำด้วยนะฮะ เปลี่ยนจากบวกสิบสามตรงเนี้ย เป็น อ่า ตรงนี้นะ นี่ เปลี่ยนจากบวกสิบสามเป็น วี ไอ พี ขีด แอดมิน <laughs> มันก็เกินไป เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น อ่า ลบหนึ่ง อ่ะ เปลี่ยนลบหนึ่ง เมื่อเปลี่ยนเสร็จมันก็จะขึ้นประมาณนี้ ให้มาที่ตั้งค่าครับผม เดี๋ยวนะ อ่าแป๊บนึง ให้มาที่อ่า นี่ครับสามขีดตรงนี้ ท่านชมจะ เห็นคำว่า อ่า trade กดไปที่ trade แล้วเงินตรงนี้มันจะ reset นะ เห็นไหม มัน reset หมดเลยครับผมก็คือ มันจะ reset นะครับ แต่เวลาเรากลับนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวกลับแป๊บนึง อ่ะมันมาละอ่ะ นี่ครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นนี่ครับ เก้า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 แล้วก็มี M ข้างหลังก็คือล้านล้านหนึ่ง เป็นล้านนะครับผมก็จะมี อ่าเดี๋ยวนะ เก้าล้านเก้าสิบเก้าล้าน เก้าร้อยล้านเก้าพันล้าน เก้าหมื่นล้านเก้าแสนล้านเก้าเก้าล้าน เก้าเก้าสิบล้านเก้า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 สิบล้าน <laughs> พันล้านอะไรนี่แหละอ่าก็ วิธีปั๊มเพชรก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็เรา อ่า สามารถใช้ซื้อของได้นะครับแต่ย้ำนะครับเวลาเราซื้อ เราต้องไปตั้งค่าให้กดลากคุมแล้ว copy ไว้นะครับผมปุ๊บจากนั้นก็ไปที่ Avatar Shop ครับผม ไปที่ Avatar Shop ปุ๊บ ให้ทำการ ลากคุมที่เลขศูนย์อีกครั้งครับผมแล้วกด inspect อีกรอบ เดี๋ยวทำการกด ซื้อนี่ไป ปึ๊บ มันจะมาโผล่ของทางด้านตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยสมมติผมจะซื้ออันนี้ใช่ไหม ตอนแรกมันจะบั๊กครับมันจะบั๊กเป็นแบบมันจะบั๊กว่า ไม่สามารถซื้อได้แต่ตามจริงมันซื้อได้ครับผม ปึ๊บกดหนึ่งที คลิกขวา ช้านิดนึงก็ขอไปคลิกขวา Control V กด Enter ไป ปึ๊บ เอฟ สอง ปิดกดซื้อไปเลยครับผมกดอ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเขียนว่าอย่างงี้ให้เราทำการกดปึ๊บแล้วกด cancel กดซื้อ กด cancel กดซื้อ กด cancel กดซื้อกด cancel จากนั้นให้มาตรงนี้ ให้เปลี่ยน inspect ตรงนี้ไปครับผม เป็น อ่าเป็นคำว่า free นะฮะ เป็น free นะฮะ ก็คลิกซื้อปุ๊บคลิกซื้อเสร็จมันจะเขียนอย่างนี้ใช่ไหม เราทำการลากคุม inspect ไปเลย นะครับมันจะขึ้นตรงนี้ที่เราคลิกมาตรงนี้พอดี เดี๋ยวไปดูนี้อะไรเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราคลิกไปปุ๊บ แล้วคุณก็เขียนเป็น free enter นะครับผมจากนั้นให้กด cancel เห็นไหมมันจะหายไปแล้ว ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมา แต่มันจะขึ้นเป็น แปดสิบห้า อย่างนี้ เราไม่ต้องสนใจมันนะผม เราก็ เนี่ย เราเขียนอัปเดตตรงนี้ อ่ะ เราเปลี่ยนอะไรได้ตามใจเราเลยครับผม ปึ๊บ มันขึ้นมากด edit ครับ ผมก็เขียนเป็น อ่า เริ่มจาก อัน K U N E ปึ๊บ เนี่ย อัปเดตตั้งแต่วันไหนวันนู่นวันนี้ อ่ะ เราอัพ เราเปลี่ยนได้ครับผม inspect ไป นี่ มันขึ้นตรงนี้ให้แล้ว เนี่ย เมื่อถ้ามันยังไม่ขึ้นให้กดตรงนี้ครับ เนี่ย มันจะขึ้น เนี่ย เห็นไหม ขึ้น มีอะไร มีหมดเลย เนี่ย ให้เขียน อ่า ตามใจได้เลย ผมเขียนว่า อ่า ของชิ้นนี้ได้ฟรีครับผม เห็นไหม มันจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วให้เรา inspect ลิงก์นี้ไป ปึ๊บ ให้เปลี่ยนลิงก์เป็น อ่า เป็นช่อง YouTube อันนี้ผมขอไปเปลี่ยนช่อง YouTube แป๊บ ปึ๊บ อ่ะ ไปที่ช่องของตัวเองครับผม จากนั้นให้ไป copy เจ้าตัวนี้มา กด control C ปึ๊บ แล้วก็ไป edit ตรงนี้ไป ปึ๊บ เห็นไหม มันจะเปลี่ยนละ ปึ๊บ กด read more ครับผม มันจะขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ให้ทำการ inspect ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย เราลบออกไปได้เลย ไม่ต้องสนใจครับผม คือลบไว้ได้เลย ปึ๊บ ปั๊บ คือลบ enter เนี่ย มันจะไม่เหลืออะไรละ เห็นไหม มันจะไม่เหลืออะไรละ ถ้าทำการ edit ปึ๊บ ลบ อ่ะ เห็นไหม มันจะลบไปแล้ว ปึ๊บ ลบ ปึ๊บ ลบ ลบ คลิกแล้วกด enter ปึ๊บ เห็นไหม มันจะไม่ขึ้นละ แล้วให้เรามาที่ตรงนี้ แล้วให้เราเขียน อ่า สีดำ ปึ๊บ ตามด้วยอะไรก็ได้ แจกฟรี ไม่มีขาย ลด ลง อ่ะ เรียบร้อย จากนั้น ก็ มาเปลี่ยนตรงนี้ ปึ๊บ หน้า กาก ปิด ปาก มี อาร์ จี บี ปื้ม คลิกขวา inspect นี่มันจะขึ้นไอ้ตรงเนี้ย อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือ all ใช่ไหม edit text ไปครับผม edit แค่ตรง all นะครับ เป็น ทั้งหมด ทั้งหมด ปึ๊บ เนี่ย หลังจากที่เราเสร็จปุ๊บ กดปิด เอฟ สอง ไป เห็นไหม เออ เออ ลืม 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 ปึ๊บ ให้เราไปก๊อปชื่อตรงนี้มาด้วย ใช่ เราต้องไปก๊อปชื่อตรงนี้มา ปึ๊บ ไป จากนั้น ปึ๊บ เปลี่ยนชื่อแล้วผม ปึ๊บ ปัง เรียบร้อย แล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน เป็น อ่ะ หน้ากาก อาร์ จี บี แจก ฟรี หน้า กาก อาร์ จี บี แจก ฟรี ได้ละ เรียบร้อย ก็เป็นประมาณนี้ เนี่ย มันจะมี report item อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้อง report นะ อย่านะ ย้ำว่าอย่า โอเค กดลดลง กด read more นี่เห็นไหม เนี่ย มันจะไม่มีอะไรขึ้นนะฮะ ก็ เดี๋ยวมาอะไรกันเลยนะครับผม ก็ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ผมหลอกเล่นนะฮะ มันไม่สามารถใช้ได้ แค่เรา refresh ใหม่ครับผม มันก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย เห็นไหม กลับไปเหมือนเดิมครับ ก็อันนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับผม ผมแค่ทำคลิปแกล้ง อี พี สอง ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม